Morning เพื่อนมาเลย ไปออกกำลังกายกับ Vivi รีดออกรีดออกทานเยอะต้องรีดออกรีดออก ใครลงไปกี่กิโลแล้วบอกสิ ใครลงไปกี่กิโล เมื่อวานทาน ทานไก่กับข้าวเหนียวไก่ ทานไก่ย่างไหมจ้า <laughs> ก็เลยอยากรีดออก ไก่ทาน ข้าวเหนียวไปเนาะเราเป็นลูกอีสาน พอจะเห็นข้าวเหนียวแล้วมันคือหวานเนี่ย หวานก็เลยจะรีดออกค่ะนะคะ Vivi ออกกำลังกายจนติดเป็นนิสัยแล้วเพื่อน ติดถ้าไม่ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายแล้วมันรู้สึกว่า มันอึดอัดนะคะเนี่ยช่วง ช่วงท้องถ้าเราทานเยอะเราต้องรีดออกรีดออกรีดออก วันนี้ไปดูเลย Vivi จะเอา เอวออก <laughs> บิดให้มันบิดให้ไขมันหลุดไปเลย นะคะวันนี้เรามีหมอน ถ้าใครไม่มี อุปกรณ์ง่ายๆในบ้านเรานี่วันนี้จะออกกำลังกายด้วยหมอนสามเหลี่ยมนี่ Vivi จะไปยืดแขนยืดขาแขนขาเรียวอก ตั้งหลังตึงนะ ยืดขานะคะ ทำงานหนักใครทำงานร้านอาหารยืน ยืนหั่นอาหารยืดไปเลยค่ะยืด หงายหมอนขึ้นอันนี้เอามือเท้ายืดไปเลย ทดสอบขาเรา ซ้ายขวาซ้ายยืดไปเลยค่ะ นะคะถ้าเราแก่ตัวมาบางคนทำงานร้านอาหารทำงานอะไรก็ช่างที่ยืนยืนยืนทั้งวันเดินทั้งวัน รู้สึกว่าปวดเราต้อง ขาเราแขนนะคะเกร็งเอาไว้ค่ะกดลงไปเลยกด กดที่หมอน พยุงแขนขาไว้นะทำให้เป็นรูป สี่สิบใครยกขึ้นสี่สิบห้า เก้าสิบองศาก็ยกไปเลยค่ะ เกร็งเอาไว้นะคะอันนี้ก็จะได้ทั้งส่วนหลัง ส่วนหลังแล้วก็ส่วนแขนนะคะ หรือบางคน ยืดพื้นยืดพื้น วันนี้ฝนตกไม่รู้เป็นอะไร ปีนี้ช่วงนี้หน้านี้ฝนตกเนาะ นี่ออกไปทำสวนดอกไม้ก็ไม่ได้ดูสิ ฝนตกไปกวาดแต่น้ำทั้งวันนะคะ ออกกำลังกาย แขนขา ออกแขนแล้วกดลงไปแล้ววันนี้ ตัวนี้ก็จะเอาด้านขาไปเอาหน้าท้อง นั่งออกกำลังกายก็ได้ค่ะอันนี้หน้าท้องนะคะ ถีบจักรยานก็ได้ เอาไปร้อย เอาไปร้อยกิโล ถีบจักรยานบนบก กำลังขา ถีบไปเลยวิจะถีบไป ถีบไปได้แขนเอามือไขว้อกเอาไว้ถีบไปเลย ถีบจนเหงื่อออกเหงื่อก็แปลว่าไขมันแตกใช่ไหมถีบไปเลย บางคนจะทำ เป็นรูปตัว วี อย่างนี้นะคะ บางคนบอกว่า ยึดพื้นได้ไหมยึด ดิ ยึดพื้นนะโอ้ยอันนี้ มันมี ห้ามนอนนะยึดพื้นนะ เก่งเอาไว้โอ้ ถ้าเหมือนท่าวิ่งเนาะ รู้สึก เหงื่อไหลแล้วกระดูกดังก็แก๊กก็แก๊กเหงื่อไหลวันนี้ก็ได้ นะคะวิจะ ยังไม่พอใจตรงเหนียงช่วงเอวนี่วิจะเอาเอวอีก มาแถมเอวเอาไปเลยเอวใคร ตอนนี้ใครได้เอวยี่สิบสี่ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเอวยี่สิบสี่ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าบอ บิดบิดบิดอีกแล้ว บิดไปเลยบิดให้มันหลุดลูกไปเลย บิดไปเลย เช็คด้านหลัง ด้านหนังด้านหน้า แกว่งไปเลยแกว่งไปเลยให้ไขมันหลุดแขนแขนหลุด แกว่ง แกว่งแขนนะคะ ว่าวีจะเอาตรงเหนียงตรงเอว จะเอาเอวออกตอนนี้ ให้มันเล็กๆเอวเขาเรียกอะไรเอวคอร์ดเหรอคะเอวคอร์ด by Vivi เนาะ โยกไปกับเสียงเพลงอื่นก็เปิดไม่ได้เนาะ YouTube นี่ก็ยากเนาะติดเหลืองติดแดงพนาอันนี้เพลงเสียงพิณบ่ติดเด้อ สลัดออกไปเลยสลัดใส่เสียงแคนเลย สลัดไขมันออกไป ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวาสักยี่สิบครั้งนึง เอาไปทำดูนะเพื่อนนะ โอ้ บิดลงไปเหยียดขึ้นไปบิดลงไปเลย อันนี้คือส่วนใครได้เอวแล้วใครได้แขน แขนขาเรียวแล้ววึ่มวึ่มอย่างนี้ก็ได้นะ จำเอาส่วนที่ทำได้นะคะ หมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้น หมุนแขนขาเรียวหมุน รีดออกไปเลยไขมัน ทานเยอะมา ทานเยอะต้องเอาออก เหงื่อออกแล้วเหงื่อออกแล้ว เอาให้เหงื่อออกเหงื่อออกก็แปลว่าไขมันออกไขมันรีดออกรีดออก ออกไป ออกไป เอาไปทำดูนะเพื่อนๆนะคะใครอยากมีสุขภาพแข็งแรง หุ่นดีหุ่นสวยเอาไปทำดูนะเพื่อน love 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 ทุกคนไปละไปละไปดื่มน้ำก่อน ออกกำลังกายก็เหงื่อออกนะคะเอาไปทำดู ใครอยากหุ่นดียกมือขึ้น